เป็นแดจังกึมแล้วนะ เห็นบอสไลฟ์กับเด็กๆมังคาใช่แล้ว อันนี้มาขึ้นแบบแป๊บๆพอแบบทักทายแบบน่ารักน่ารัก นะคะ ทุกคน สำหรับ ทุกคนที่รออยู่ แอบเห็นกระมังสีชมพูใช่แล้ว วันนี้มีบัตรหน้างานนะคะมาหน้างานได้ดู2วงเลย ได้ดูวงใจเกินร้อยกับแอนอรดีนะคะแล้วก็ได้ดู ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และโตเกียวมิวสิกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมากันหน้างานได้
เจนี่ด้วยเจนี่ด้วยเจนี่ด้วย
และอย่าลืมเรามีพี่เจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และที่สำคัญเรามีกลุ่มปิดด้วยนะ อุ้ยทุกคน แค่ผักก็จะแซ่บแล้วทุกคน วันนี้เป็นเมนูที่
โบ๊ทวันที่6ทำไมโบ๊ทส่งมา2,000อ่ะ
วันนี้เป็นเมนูที่
ค่าใช้จ่ายอ่ะ
แซ่บมากบอกไปก่อน บอกไม่ได้ว่าคืออะไร
พอดีโบ๊ทแก้เมื่อเช้าอ่ะพี่มันตก
มีผักเยอะแยะมากมาย
เอาโอโบ๊ทมาแก้ตอนเที่ยงใช่
ล้างผักทุกคน หมูโจ
อ๋อมันเป็น
ทุกคนหมูโจอันนัดแม่แซมไว้แล้วหมูโจไม่มา ให้แม่แซมไปแบกของผู้เดียว
ไปแล้วเหรอ
หมูโจไม่ใจดีแล้ววันนี้ นอยหมูโจก่อน
อันนี้คือเรื่องแปลก ถ้าเรื่อง แปลค่ะ
อ่ะเมนูวันนี้มีผัก มีน้ำจิ้ม
ต้องไปหาหลายรอบ
ซีฟู้ด
แต่ก็มาหาไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับอะไรได้อีกทุกคนเร็วๆ
โอเค
ซื้อผักคอสผัก สลัดผักกาดขาว ปลาแค่ผักก็จะแซ่บแล้วทุกคน ต้องจัดเป็นเซตรถตู้หันษาและเซตบอสนะนี่เพราะมันจะเยอะไป หมูย่างทะเลย่างใกล้เคียง หมูโจไม่ต้องหมูโจว่าออกเวรมาจะมานอนที่บ้านกับพวกแก๊งรถตู้ของเรา หมูโจห้ามแก้ตัว บ้านหมูโจบอกว่า เดี๋ยวผมออกเวรเสร็จจะมาบ้านโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยแม่ถือของซื้อของพนะจนว่าเฮามาเฮ็ดของแล้วหมูโจท่านได้สอดอยู่4:30แล้วทุกคนหมูโจใจร้ายแล้วตอนนี้
แกหมูไปเป็นแกงเรา แกงกลุ่มเขาน่ะ
แมน หมูโจ สวัสดีค่ะทุกคนเมนูแปะซะเลิศใช่เมี่ยงแปะซะ บอกมาหลดละ โอ้ตายโอ้ตาย แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ล้างผักกับเตรียมวัตถุดิบ วันนี้ที่พิซซ่ารังสิต <laughs> กินซ่ารังสิตทุกคนไม่ใช่กินพิซซ่ารังสิต
ฉันก็เลยจิตใจหายหมด
ตกใจเมิร์ด ประตูอะไรครับประตูไม่ได้เปิดนะมันปิดอยู่ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่บ้านรังสิตนะบอสอยู่กับเบบี แม่แซมก็ มาเตรียมวัตถุดิบไลท์แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้าเพื่อไปซื้อเสื้อผ้าแค่น้ำจิ้มถั่วตัดน้ำจิ้มถั่วตัดเนี่ยจะให้บอสเป็นคนตำ แบบเลิศ ทุกคนผักก็ไปซื้อไอออร์แกนิกพุนเดิน ที่ปลูกแบบไฮโดรพุนเด
เป็นใช้ระบบน้ำสิ
ใช้ระบบน้ำพุนเดเพราะว่ามันมาแบบเป็นยวงอย่างนี้
อ๋อ ถังเงี้ยวๆบ่
แมนไปหางเงี้ยวๆแล้ว มีเทียนมันมานำ มีหมองเสียบปลูกมันมานำ กินซ่ารังสิตค่าเข้าเท่าไหร่แม่แซมไม่แน่ใจเลยเท่าเดิมไหมครั้งที่แล้วเรา250 บาทไหม
ประมาณ
ที่ได้ดู2วงประมาณ250 บาทมั้งคะ
คุ้มแน่นอน
เจอกันกินซ่ารอบที่2ได้เลยมาหาแม่แซมหน่อยเด้อ มาพูดคุยทักทาย say hello good good บอสจะพาเบบีมานี่ตอนนี้บอสพาเบบีไปเล่นของเล่นอยู่ค่ะทุกคนไปกินข้าวไปเล่นของเล่นอยู่ค่ะทุกคน ดีใจดีใจเวลาแกอยู่กับเบบีเนาะอ๋อ260ค่ะถ้าฟังไม่ผิดแม่แซมอยู่บ้านหลังเก่าอยู่บ้านหลังใหม่ยังไม่มีอะไรเลยทุกคน เพราะว่ายัง built-in ยังไม่อันนั้นนะคะ ช่าง built-in ยังไม่เข้าเด้อก็เลยยังไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ แบบว่าเป็น เหมือนเป็นโกดังฮกอึ้งตึ้งอยู่ทุกคน ผักสดมาก จะได้ดูบอสกับเด็กๆอีกอยู่นะทุกคนถ้าอยู่กรุงเทพอะแกก็จะมีเวลาไปแบบไปพบปะลูกนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะแกคิดถึงเบบีตลอดเวลาเลย ผักสดมากทุกคน รอบก่อนบัตร200รอบก่อนบัตร260ผักหวานมาก วันนี้เป็นเมนู แปะซะน้ำจิ้มถั่วตัด ห่อผัก และเส้นหมี่ วันนี้สั่งกรุงห้องเครื่อง รังสรรค์เมนูนี้ โดยใช้วัตถุดิบจากโกโฮเซลและบิ๊กซีหน้าบ้าน แว้นยามาฮ่าฟินคู่ใจ ยามาฮ่าฟินได้ยินกับบอกไปเด้อพยาบาลใส่อิหลีซื้ออิหลี ดูเดี๋ยวเอาผักให้ดู นี่ ล้างผักแล้วเรียบร้อยนะคะ อยากเอาผักแช่ตู้เย็นไว้เด้ แต่มันก็จะ5 โมงเย็นแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้หิวข้าวแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
กาแฟเข้ายังคะพนะ เดี๋ยวแม่แซมเช็คให้ ผักสี่มุมเมืองถูกทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ไปซื้อเยอะขนาดนั้นน่ะทุกคน ถั่วตัดกับบะหมี่ถั่วตัดอันละอันน่ารักคือบ้านเฮาเด้ทุกคน เป็นถั่วตัดห่าง
อืม แมน
ผักสี่มุมเมืองถูกใช่ไหม ไม่ได้ไปตลาดสี่มุมเมืองสักทีหรอกทุกคนอันอยู่ใกล้บ้าน พริก บอสพาเด็กๆไปเล่นไปทานข้าวอยู่ทุกคนพาไปสนามเด็กเล่นไปเล่นไปทานข้าว ยามเราอยู่กับเด็กหน่อยเรามีความสุขเนาะ อ่านถั่วตัดบกคือบ้านเฮาเลยพี่นิม แต่เป็นถั่วตัดแบบว่าพรีเมียมไหม ถั่วตัดแบบว่าเป็นเตียหัวหยูอะ หยูอะไรอย่างเงี้ยไหม เป็นถั่วตัดพรีเมียม พี่อ้อมสวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอัน เฮ็ดเมียงเฮ็ดแปะซะให้บอสกินเด้อค่ะแต่บอสแล้วสิเฮ็ดตำน้ำจิ้มเอง อุดรหนาวคักบ่อยู่กรุงเทพไม่หนาวเลย22-23 องศาแต่ก็ถือว่าเย็นอยู่นะ ไปได้ชุดยูริคอยดูคอลเลกชันยูรินะทุกคนทัวร์นี้ 11 องศาเลิศ ขออนุญาตล่างผักล่างหญ้าก่อนเด้อ เล่นเร็วจะทันเวลาบ่ล่ะแม่ ทันค่ะทุกคน บอสก็จะไลฟ์เด็กๆก็จะเล่นคอนเสิร์ตรอบอสนะคะบอสลงไลฟ์ปุ๊บบอสก็จะไปหาเด็กๆปั๊บนะคะทุกคน
มืด
ใช่ค่ะ
เราจบมืดจัง
ทุกคนเมนูวันนี้ ฉันต้องปักหมุดบอ
แม่คนดูเขาใส่
คนดู500 400แล้ว คนข้างหลังอ่านอุ๊ยข้าวมาแล้วลูกบาสแปลข้าว สั่งเขามากินพร้อมทุกคน กินก็กินไม่ได้เยอะหรอกทุกคนเพราะว่า มันเป็นเอฟเฟกต์ ที่เราไปปักปากกามา
จีน่าแม่มาแล้ว
ฮะ ไม่ค่อยหิวแต่ว่าก็อิ่มนานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เอาคือส้มอยากกินอันย่ำมีแซม
เอากระสือมากินน้ำกัน
ไม่
ฉันกินนิดเดียวอยู่แล้ว ฉันอยากกินน้ำพริก
คือตอนนี้คือหนาวมาก
อร่อยมาก พี่สุกัญญาสวัสดีค่ะ แถวคลองสองนี่แหละทุกคนคลองสองปทุม
เอาแค่นี้ แค่ขอถ่ายคลิป
เมื่อก่อนบ้านอยู่คลองสี่อ๋อ เอาอันนี้จะได้กินยำด้วยกัน
ไม่มีน้ำตาล
นี่น้ำปลา
น้ำตาลน้ำตาล
โอเคไม่ใช่ผงชู เนาะ สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมวัตถุดิบทำกับข้าววันนี้เป็นผัก อยากเอาผักแช่ตู้เย็นไว้จังเลยอ่ะมันจะได้เย็นๆเวลาบอสทานจะได้แซ่บๆ บาสหิวข้าวอัน แกไม่ค่อยสบายทุกคนตอนนี้เด็กๆเราป่วยกันเยอะ ที่โตเกียวและพนักงานและทุกคน แต่เราก็ต้องสู้เพราะว่าเราต้องเข้มแข็งและแข็งแรง เอาผู้ใดเอาน้ำตาลมาแช่ตู้เย็น ย่ายอัน
มีคน
แม่บ้านเดี๋ยวเนาะ
ไม่ใช่ น้องสาวแม่ แต่ปกติเขาก็ให้แช่ตู้เย็นนะน้ำตาล
หรอ เอาผักเข้าตู้เย็นก่อนเลิศผักเข้าตู้เย็นได้ โอเค เอาผักเข้าตู้เย็นทุกคน ขอเบรกกินข้าวก่อนค่อยมาทำกับข้าวต่อ แช่ในระหว่างนี้แช่เส้นหมี่ เอา ว่าวฐานแน่มันจะปิว